วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชน บ้านดอนโค้ง หมู่ที่ ห้า ตำบลดอนแตง อำเภอขาณุวรลักษบุรี จังหวัดกำแพงเพชร สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขาณุวรลักษบุรี โดยนางสาวดารณีมุ้ยแก้ว พัฒนาการอำเภอ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ได้ให้การต้อนรับ นางณัฐพัชยามุสิกปาน พัฒนาการจังหวัดกำแพงเพชร นางจินดานาจรัส ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน พร้อมด้วยนักวิชาการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน จากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร ที่มาจัดอบรม โครงการเสริมสร้างชุมชนและครอบครัวเข้มแข็ง กิจกรรมพัฒนาผู้มีรายได้น้อย โดยมีนายวัดฉายอภิรักษ์ นายอำเภอขาณุวรลักษบุรี เป็นประธานเปิดโครงการ ซึ่งโครงการเสริมสร้างชุมชนและครอบครัวเข้มแข็ง กิจกรรมพัฒนาผู้มีรายได้น้อย มีกลุ่มเป้าหมายคือ ผู้มีรายได้น้อยในพื้นที่อำเภอขาณุวรลักษบุรี วัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสร้างภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ดี แก่ผู้มีรายได้น้อย โดยในกิจกรรมมีการบรรยายในหัวข้อที่สำคัญ ดังนี้ หนึ่ง แนวทางแก้ไขปัญหาความยากจน และการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม การส่งเสริมอาชีพ การจัดทำบัญชีครัวเรือน และการส่งเสริมการออม สี่ การวิเคราะห์อาชีพ การจัดทำแผนชีวิต Family Folder ตามหลักสี่ทอ และจัดทำแผนการขับเคลื่อนโครงการ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอขาณุวรลักษบุรี เครือข่าย พี อาร์ พชชากังราว รายงาน